สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับ ATube ช่องดูดวง แล้วย้อนดูตัว เคล็ดลับเงินเข้าตามราศีทำแล้วรวยลูกเดียว คลิปนี้นะคะมาว่ากันด้วยเรื่องของเคล็ดลับเสริมดวงทำแล้วเงินทองไหลเข้าดีมากๆเลยค่ะ ก่อนอื่นในทุบต้องขอขอบพระคุณทุกท่านที่ร่วมส่ง Super Thanks หรือปุ่มขอบคุณให้นะคะ เป็นพระคุณอย่างสูงค่ะ เอาละค่ะไม่รอช้าเรามาเริ่มกันเลยที่ท่านที่เกิดในราศีมังกรนะคะ บอกเลยว่าชาวมังกรยิ่งทำบุญยิ่งรวย บุญกุศลจะช่วยหนุนนำดวงให้ปังขึ้น เงินทองไหลมาเทมาอย่างต่อเนื่อง ยิ่งให้ยิ่งได้คืนแบบทวีคูณ เพราะฉะนั้นหมั่นทำบุญบ่อยๆ แล้วชีวิตจะดีขึ้นแบบก้าวกระโดด ทำอะไรก็มีแต่ความสำเร็จนะคะ มาต่อกันที่ท่านที่เกิดราศีกุมค่ะ เคล็ดลับเสริมดวงด้านการเงินก็คือ การมอบเงินให้กับครอบครัว หรือพาครอบครัวไปทานข้าว เรียกได้ว่าดูแลครอบครัวแล้วชีวิตจะเจริญรุ่งเรืองแบบขั้นสุด ผู้ใหญ่หนุนนำดวงรวย คนเมตตา คิดที่จะลงมือทำอะไร ก็จะมีคนเข้ามาช่วยเหลือ และสนับสนุนอย่างเต็มที่นะคะ มาถึงท่านที่เกิดราศีมีนค่ะ หากมีสติในการใช้ชีวิต ชาวราศีมีนจะปังมากๆ เพราะดวงชะตาอยู่ในเกณฑ์ที่ดีอยู่แล้ว ยิ่งมีเป้าหมายในการใช้ชีวิต จะทำให้ชาวราศีมีนไปถึงความฝัน และความสำเร็จได้อย่างรวดเร็ว เรียกได้ว่ามีสติ มีสตังค์ ตั้งใจทำอะไรจะสำเร็จสมใจทุกเรื่องนะคะ มาถึงท่านที่เกิดราศีเมษค่ะ ให้หมั่นดูแลบ้านให้สะอาดแล้วดวงชะตาจะดีขึ้น เงินทองไหลมาเทมา ความสะอาดของบ้านจะช่วยปัดเป่าสิ่งอัปมงคล ชีวิตจะพบเจอแต่ความสุข หมดทุกข์หมดโศก หมดเคราะห์หมดกรรม รับทรัพย์กระจายเลยนะคะ มาถึงท่านที่เกิดราศีพฤษภค่ะ ควรหาเวลาไปบริจาคเลือด เพื่อเสริมดวงด้านการเงิน เพราะจะทำให้เงินทองหมุนคล่องตัว มีกินมีใช้ไม่ขาดมือ ชีวิตอุดมสมบูรณ์ ช่วยเหลือชีวิตคนอื่น บอกเลยว่าเงินหมื่นเงินแสนมาแน่นอนนะคะ มาต่อกันที่ท่านที่เกิดราศีเมถุนค่ะ แนะนำให้ไปปล่อยนกปล่อยปลา เพราะการช่วยชีวิตสัตว์ ถือว่าเป็นการทำบุญที่ทำง่าย และได้บุญจริงๆ หากทำแบบนี้จะทำให้การเงินปรับเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดี มีอิสระในการใช้เงินมากขึ้น ทรัพย์สินเพิ่มพูนอย่างต่อเนื่องนะคะ มาต่อกันที่ท่านที่เกิดราศีกรกฎค่ะ หากเลิกวีเลิกเวียนได้แล้วชีวิตจะดี ชีวิตต้องมีสติ แล้วจะมีความมั่นคงมากยิ่งขึ้นค่ะ อารมณ์แปรปรวนทำให้การเงินติดขัด หากอยากจะให้เงินทองปัง ต้องเลิกนิสัยขี้หงุดหงิดนะคะ มาต่อกันที่ท่านที่เกิดราศีสิงค์ค่ะ ชาวราศีสิงห์แนะนำว่าให้ทำบุญกับเจ้ากรรมนายเวร เพราะดวงชะตาที่ติดขัดมาจากเวรกรรมเก่าๆที่เคยทำในอดีต หากทำบุญและอุทิศส่วนกุศลไปให้กับเจ้ากรรมนายเวรแล้ว ชีวิตจะดีขึ้นอย่างน่าตกใจ เพื่อเป็นการเปิดช่องทางรวย ต้องรีบไปทำเลยนะคะ มาถึงท่านที่เกิดราศีกันค่ะ ให้หยุดยุ่งเรื่องชาวบ้านแล้วจะปัง เรียกง่ายๆว่าหันมาใส่ใจตัวเองแล้วชีวิตจะดีขึ้นแบบก้าวกระโดด การที่เงินทองติดขัด หรือทำอะไรแล้วไม่ค่อยได้ดังใจ เกิดจากการที่โฟกัสเรื่องคนอื่นมากเกินไป จนลืมโฟกัสตัวเองนะคะ มาต่อกันที่ท่านที่เกิดราศีตุลค่ะ ช่วงนี้มีเกณฑ์ปากพารวย วาจาพาปัง เงินทองไหลเข้ามาไม่ขาดสาย เพราะคำพูดดึงดูดทรัพย์ หากอยากให้การเงินปังๆ ต้องขยันพูดหน่อยค่ะ แล้วชีวิตจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นอย่างแน่นอน มาถึงท่านที่เกิดราศีพิจิกนะคะ หากใครมี plan ทำศัลยกรรมบอกเลยว่าให้รีบไปทำเลยค่ะ เพราะจะช่วยส่งเสริมดวงชะตาให้ปังยิ่งขึ้น ทำแล้วดี ทำแล้วเฮง รับทรัพย์แบบจัดเต็ม แถมยังมีเกณฑ์จะโด่งดังเพราะความสวยความหล่อพารวยนะคะ แล้วก็มาส่งท้ายกันที่ท่านที่เกิดราศีธนูค่ะ ถ้าอยากให้การเงินปังขึ้น จะต้องขยันแต่งตัวสวยๆหล่อๆออกจากบ้าน เพราะว่าออร่าความดูดีนี้จะช่วยดึงดูดเงินทองให้เข้ามาในชีวิตได้เป็นอย่างดี เงินทองหล่นทับ นับเงินนับทองก้อนโตแบบจัดเต็มเลยนะคะ เอาละค่ะ และนี่ก็คือทั้งหมดทั้งมวลของเปิดเคล็ดลับทำให้เงินไหลเข้า ทำตามแล้วรวยลูกเดียวค่ะ สำหรับคลิปหน้านะคะ จะเป็นคลิปเรื่องราวดีๆอะไรนั้น มาคอยติดตามรับชมกันได้เลยค่ะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ